นี่นะคะ ตู้ไข่นะคะกำลังจะมาเทพื้นค่ะทุกคนนี่ก็คือร้านยำเรานะคะ นี่
หาลักอินบอกมา
มาดู
บอกมากันดิ
เพิงหมาแงนของเรานะคะ วันนี้ก็จะเทปูนค่ะ เทปูน แล้วตกแต่งร้านทีหลัง พอดีได้เปิดปีใหม่พอดีเลย ร้านเราก็จะติดถนนเส้นอยู่บ้านเนี่ยค่ะ อ่า ถนนเส้น อ่า เข้ามาแถวตลาดแม่ยุพินใช่ไหมที่เป็นซอยเนาะ ก็เข้ามาอีกประมาณสี่กิโลก็จะถึงที่ร้านยำเราแล้วนะคะทุกคน ติดถนนเลย เพื่อนๆคนไหน อยู่แถวนี้เนาะ ก็มาอุดหนุนกันได้ ใครที่อยู่ในโซนอุดรเนี่ย มีคนมาปั่นจักรยานด้วย บรรยากาศดีมากค่ะ พ่อมา
โอ้
ว่าตัวใครออกว่าพ่อมาแล้ววะ ปั่นจักรยานผ่านมามันคลายออกว่าพ่อตัว
ถอนจากโบกวะถอนจากโบกวะ
เออ
ฮะ
อ่าพ่อพ่อปั่นจักรยานมาแล้วนะคะทุกคน เพื่อนพ่อนะคะ
พ่อจะบอกยังไงเพิ่นตั้งใจมา มาหาเจ้าเหรอครับนี่
<laughs>
พูดเอาไปออมไปบ้านยังไงบ้านทำเจ้าน่ะ
มาร์ค
ทำเจ้า
เมื่อนี้เลยบ่ได้ปั้นสวัสดีจ้าสวัสดีลูกสาว
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ผมไม่มีเวลาสอนนี่หรอกว่าผมให้ยี
<laughs> มามอกวุ่นวาย
เออตอนนั้นผมเฮ้ยผมฟังเฮ็ดผู้เดียว เฮ้ยมาสิแล้ววะ
เพื่อนพ่อมานะคะ ไปปั่นจักรยานกัน
กินง่ายอยู่นะ เออน่าจะกลัวยังไงครับ
ไอ้รวดไอ้รวด บอบอกปันใส่ใส่ประเทศผมครับ
กินกาแฟ
อากาศก็เริ่มร้อนแล้วเนาะทุกคน
ไม่ได้กาแฟไฟเจ้าอยากเห็น ท่านให้โล่ดีกว่า ท่านฮีโร่ดีกว่า
อ้าวไอ้ด้วนมันมันจะชอบกันตัวนี้
หมอก
ไอ้ด้วนมันจะชอบกันตัวนี้
<laughs> มา
ดองมาจากวงแล้วล่ะ
วุ่นวายเว้ย วุ่นวายเว้ย
กันได้โอ้ <coughs> กันได้ดอง
ว้าย
วุ่นวายเว้ย
มันก็กินเหล้าขาวสั้นแล้วบ่ท่านไหนดอก
วุ่นวายเว้ย
เหล้าขาวเทใส่ขายหล่นแล้วเลย
นะ นั่งก่อนนั่งก่อน
ไปข้างในไป
ซุ่มยาดอง
เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันใหม่เนาะทุกคนเนาะ
ขายยังดีเบิดแล้วถ้าได้เงิน
ดูคร่าวๆ <laughs> จ้ะ ขายว่าสิขายย่ำยี่สิบบาทอยู่หน้าบ้านนี่จ้ะ
โอ้ขายรถลูกหลานขายรถคนเที่ยวดีอยู่ขายรถ
จ้ะ จ้า มันบอกคือตะกี้แล้วเนาะนี่ว่า
เออ คนเที่ยวดีแล้ว
<laughs>
เด้วุ้นมะพร้าว เด้
จ้าวุ้นกะเฮ็ดเค้กวันเกิดกะเฮ็ดจ้ะ
เห็นเลยเดี๋ยวก็
<laughs>
เดี๋ยวก็ delivery ล่ะ
บ้านไปกินยังไง
จ้ะ
นะ
บ้าน
จะมาลาทุกคนไปก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาดูว่าต่อไปจะเป็นยังไงกันอีก